จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณจับชุดสองตัวบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้นะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ขอแนะนำสูตรคำนวณจับชุดสองตัวบนนะคะท่านผู้ชมสูตรนะคะ ชุดข้างบนเอาหลักสิบล่างนะคะสองครั้งบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยครั้งที่สองบวกหนึ่งบวกสองนะคะท่านผู้ชมแล้วสำหรับชุดข้างล่างเอาหลักสิบครั้งที่สองสองครั้งนะคะท่านผู้ชมบวกหนึ่งบวกห้านะคะ สำหรับแนวทางนี้การจับชุดสองตัวบนทั้งหมดได้เก้าชุดนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มทำการคำนวณโดยกันนะคะ ชุดข้างบนหลักสิบล่างสองครั้งสามคูณสองได้หก หกบวกหกนะคะสิบสอง สิบสองบวกแปดนะคะยี่สิบ ยี่สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองนะคะได้สาม สำหรับชุดข้างล่าง หลักสิบครั้งที่สองสองครั้งนะคะท่านผู้ชมหนึ่งคูณสองก็ได้สองนะคะ สองบวกหนึ่งนะคะได้สาม สามบวกห้านะคะได้แปดจากสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกห้าสามแปด จ้ะในงวดนี้การคำนวณเลขเด่นสองตัวบนนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขสามและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสองเลขสามและเลขแปดผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมาห้าสามแปดเพราะฉะนั้นในงวดนี้การจับชุดสองตัวบนชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะท่านผู้ชมและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะสองตัวบนออกสามแปด จะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนหลักสิบล่างสองครั้งเจ็ดคูณสอง สิบสี่ สิบสี่บวกเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดนะคะสี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามบวกแปด สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะท่านผู้ชมหนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สอง สองบวกสองนะคะได้สี่และชุดข้างล่างหลักสิบครั้งที่สองสองครั้งนะคะสามคูณสองได้หก หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกห้านะคะได้สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะ สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่สองสอง จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นสองตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขหนึ่งเลขสองและเลขสี่และชุดข้างล่างคำนวณได้เลขหกเลขเจ็ดและเลขสองผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมานะคะสี่สองสองเพราะฉะนั้นในงวดนี้การคำนวณจับชุดสองตัวบนนะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะท่านผู้ชมและชุดข้างล่างก็เข้าตัวเลขเด่นเลขสองเหมือนกันนะคะสองตัวบนในงวดนี้ออกสองสองนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักสิบล่างนะคะสองครั้งหนึ่งคูณสองก็ได้สอง สองบวกสามนะคะได้ห้า ห้าบวกสาม ขออภัยนะคะท่านผู้ชมห้าบวกสองนะคะได้เจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสองนะคะได้สิบได้เลขศูนย์และชุดข้างล่างหลักสิบครั้งที่สองสองครั้งศูนย์สองครั้งก็ยังศูนย์นะคะท่านผู้ชมศูนย์บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้านะคะได้หกจากสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองเจ็ดศูนย์ จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นชุดสองตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขเจ็ดเลขแปดและเลขศูนย์และชุดข้างล่างคำนวณได้เลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขหกผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมานะคะสองเจ็ดศูนย์เพราะฉะนั้นในงวดนี้การคำนวณจับชุดสองตัวบนชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมสองตัวบนออกเจ็ดศูนย์นะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักสิบล่างสองครั้งศูนย์สองครั้งก็ยังศูนย์นะคะศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสามนะคะได้แปดได้เลขเด่นแปดนะคะท่านผู้ชมแปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้า เก้าบวกสองนะคะได้สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งและชุดข้างล่างหลักสิบครั้งที่สองสองครั้งแปดคูณสองสิบหก สิบหกได้เลขเด่นหกนะคะหกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกห้านะคะได้สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเจ็ดแปดเจ็ด จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นชุดสองตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขแปดเลขเก้าและเลขหนึ่งและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขหกเลขเจ็ดและเลขสองผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมานะคะเจ็ดแปดเจ็ดเพราะฉะนั้นในงวดนี้การคำนวณเลขเด่นชุดสองตัวบนนะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะท่านผู้ชมและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะสองตัวบนออกแปดเจ็ดนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักสิบล่างสองครั้งห้าคูณสองได้สิบ สิบบวกสี่ สิบสี่ สิบสี่บวกสามนะคะสิบเจ็ด สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสองนะคะได้สิบได้เลขศูนย์และชุดข้างล่างหลักสิบครั้งที่สองสองครั้งนะคะหนึ่งสองครั้งก็ได้สองนะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกหนึ่งนะคะได้สาม สามบวกห้านะคะได้แปดจากสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองเจ็ดสอง จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นชุดสองตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขเจ็ดเลขแปดและเลขศูนย์และชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสองเลขสามและเลขแปดผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมานะคะสองเจ็ดสองเพราะฉะนั้นสำหรับงวดนี้การคำนวณเลขเด่นสองตัวบนนะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะสองตัวบนออกเจ็ดสองนะคะท่านผู้ชมสำหรับเจ็ดสองนี้คืองวดประจำวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกสองเจ็ดสองนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะท่านผู้ชมสำหรับการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะทางเราขอจับชุดสองตัวบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ จ้ะชุดข้างบนนะคะหลักสิบล่างสองครั้งหนึ่งสองครั้งก็ได้สองนะคะสองบวกศูนย์ก็ยังสองนะคะสองบวกแปดนะคะได้สิบ สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะท่านผู้ชมศูนย์บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองนะคะได้สาม และชุดข้างล่าง หลักสิบครั้งที่สองสองครั้งนะคะหนึ่งสองครั้งก็ได้สองนะคะท่านผู้ชมหนึ่งคูณสองได้สองนะคะสองบวกหนึ่งนะคะได้สาม สามบวกห้านะคะได้แปด จ้ะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นชุดสองตัวบนของเรานะคะในงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะเลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขสามนะคะสำหรับชุดข้างบนและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสองเลขสามและเลขแปดนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางนี้การจับชุดสองตัวบนทั้งหมดได้เก้าชุดนะคะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ได้ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด สาม สอง สาม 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 แปด จ้ะสำหรับแนวทางการจับชุดสองตัวบนในงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้นะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณของเราในวันนี้นะคะทางเราทางเราจับชุดได้ทั้งหมดเก้าชุดนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะได้ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด สาม สอง สาม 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 แปด นะคะท่านผู้ชมทั้งหมดเก้าชุดนี้นะคะท่านผู้ชมเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ